ทางบ่ใช่กว้างเท่าใด คือพลาดบ่ได้เลยอะ โอ้ ฝีมือแท้ โอ้ สะท้อนไปเบิดเลย <laughs> ถ่ายรูปอีก แม่ แน่นอน <laughs> เอ๊ะใส่ถ่ายรูปลงเพจอีกอะ ไซโลหรือไซขีด โอ้แน่นอนยิ่งเลย โอ้ ปัดละลบกันเลยทีเนี้ย โอ้ ห้าโลบ่คาดอ่ะ <laughs> แล้วเม่นป่าหรือเม่นถุงถุงผ้า เม่นป่าหรือเม่นถุงผ้าสนุก ผ้าดิ เบิ่งได้ป่า
พอได้อยู่
นะ อ๋อ โอ้ตัวใหญ่ก็ได้อะ ได้ตัวใหญ่ด้วย
มีตัวโบ้ด้วยเหรอ
มี ไปไป พรุ่งนี้เข้าไป
อ้าวแล้วลงก็มันเล่นได้เหรอ อยู่ที่เหยื่อใช่ปะ
เหยื่อมันคนละกิน
อ๋อเหยื่อคนละเหยื่อเนาะ
ดวง ดวงไม่ค่อยดี
ตะเพียนตัวบักใหญ่เลย
เราสองตัว
ไปเรื่อยๆ วิ่งไปหนึ่งตัว
เอออยู่บ้านนะ เอาไว้ให้ก่อน
เนาะ
เอ้า ตับ โอ้
เบ้อเร่อเลย แล้วไปไหนล่ะ
ก้อนเบ้อเร่อเลย
เป็นชั่วโมง เอาพายเรือไปเห็นหัวป๊บป๊บป๊บเต็มรางเลยเว้ย โอ้โห คักเนาะ
โอ้ เงียบกว่าจังเลย จากปกติมันให้มาลง มาลบปลากินเนาะ มาลงนี่ก็ยังกินอยู่
เดี๋ยวมุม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  ขออีกนึง
ครับ ปลาหงนี่บ่เห็นออกมาจากเฮือนนะ ได้หลายปี
ไม่รู้ว่าปลามันลงหรือปลามันขึ้น
มันก็ลงนะเว้ย กลางมันติดอะ มันลง มันลง กลางมันติดนะเว้ย
มันติดเลยนะ หิน มันแค่ออกไปหน้าหิน